มวลเมฆลอยลำพัง เงาบ้านเกิดฉายยามตะวันจะลับ อืม ท่อนสุดท้าย ฮ่า ขอแต่งฮากุโดยไม่โดนรบกวนไม่ได้เลยหรือไง เชอะ ล่องวายุ นายหญิงจะเชื่อใจคนจากอินาซึมะแบบฉันจริงๆงั้นเหรอ จิตใจของฉันก็เหมือนลมบนคลื่นทะเลมันเปลี่ยนแปลงตามอำเภอใจ อ่ะงั้นก็หมายความว่า คุณรู้เรื่องนี้แล้วด้วยสินะ ใบไม้ไม่พ้น ล่วงหล่นอนิจจา อ่ะ คิดออกแล้ว ท่อนสุดท้าย ช่างกวนใจผู้พเนจร